ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเยี่ยมให้กำลังใจนายวีรพลดวงสูงเนินอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์หลังประสบเหตุไฟไหม้บ้านทั้งหลังนะคะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ดร.พรพิทักษ์แมนสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นนำคณะเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจค่ะและเป็นตัวแทนมอบเงินพร้อมกับสิ่งของท่านนำใจจากข้าราชการเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุโทรทัศน์และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะนำไปมอบให้กับท่านวีรพลดวงสูงเนินอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่ที่เจ็ดตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพลหลังเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
เหตุให้ทรัพย์สินเสียหายทั้งเบิดรวมถึงรถยนต์นะคะที่จอดไว้ในบ้านอีกหนึ่งคันส่วนสาเหตุของไฟไหม้เทื่อนี้ค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ค่ะท่านอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เพิ่นก็ได้กล่าวขอบคุณเนาะค่ะที่ทุกท่านฮู้ข่าวแล้วนี่กับว่าทีมกันมาให้กำลังใจค่ะพร้อมฝากเป็นข้อคิดนะคะขอเตือนใจให้ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันอันตรายจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดค่ะหากเกิดการลัดวงจรหรือว่าใส่งานจนเครื่องร้อนเกินไปเนี่ยอาจสิเป็นต้นเหตุหนึ่งในการเกิดไฟไหม้บ้านได้เนาะค่ะท่านอดีตอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ยังได้มอบนี่เลยค่ะเพิ่นเฮ็ดสวนมะขามหวานค่ะพี่นก
อืมค่ะ
เพิ่นก็ยังมีกำลังใจส่งคืนเนาะค่ะมอบมะขามหวานพันธุ์สีภักดีมะขามหวานเอกลักษณ์ประจำอำเภอภักดีชุมพลนะคะเป็นของฝากของที่ระลึกพร้อมเบิ่งดูล่ะโอ้ยใหม่เกือบหมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ